ประเภทมือ พี พี นะครับ เราจะแข่งขัน สิบห้า แต้มนะครับ สองเซตไม่มีเดี่ยวนะครับ เซตละ สิบห้า แต้ม สองเซตไม่มีเดี่ยวนะครับ ประเภทมือ P และ P บวกนะครับ อนุญาตให้เสิร์ฟยิงได้ครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาประเภทประเภทคู่มือ P P บวกนะครับ อนุญาตให้เสิร์ฟยิงได้ครับ แต้มจะใช้ สิบห้า แต้ม สองเซตไม่มีเดี่ยวนะครับ แต้ม สิบห้า แต้ม สองเซตไม่มีเดี่ยวครับ หนึ่งเซตเท่ากับหนึ่งคะแนนนะครับ กรณีที่ได้คนละเซตเราก็จะนับแต้มได้และแต้มเสียให้นะครับ
มาตีดีทรงดี
น้องกี่ปีแล้ว อยู่ที่สี่ยัง
หนูต้องการอะไร
ธันวาสิบสามไหม
นักกีฬาบาดเจ็บ
ยังแบบยังแบบ
นักกีฬาบาดเจ็บสนามสองครับ
ทรงดี
ขอแพทย์สนามสนามที่สองครับ
ในรายการออกไม่ได้มันอยู่ตอนนั้น
ค่ะ
ยิงคิวมาวางตรงนั้น
ใช่
เดี๋ยวนี้แบบมันไม่ไม่ว่าไม่ออกใครนะ
มันแล้วแต่วันจริงๆ
แล้วแล้วแต่จังหวะวันนั้นนั้น
ใช่ใช่ เสิร์ฟดี เออ ค่ะ โดน แต่ธันวาดีกว่า ค่ะ โอ้
ถ้าสองแปดเหมือนกันไม่แปด คือลอตเตอรี่ไม่มี
อืม
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสอง
ได้ได้ค่ะ
ประเภทเดี่ยว BG รอบ สามสิบสอง ทีม สนาม แปด คุณนรสิงห์จากทีมแคทู
แต่มันแข่งบางทีใช้แรงได้บ่อยก็อยากใช้ประสบการณ์
วีซี พบกับคุณว่านจากทีม เอส เอ็นแบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณจารุพร
ตบหายตบหาย
แมตช์ที่ห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทเดี่ยว BG รอบ สามสิบสอง ทีม สนาม แปด คุณนรสิงห์จากทีมแคทู วี ซี พบกับคุณว่านจากทีม เอส เอ็น แบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินสนาม แปด
แต่ปัญหามันเล่นคู่มันจะช้ามันติดอยู่
นิดเดียวธันวา
มันคิดเยอะ ถ้าเล่นคู่มันเร็วไง
เย่ดีมาก นิดเดียวธันวา
ฟ้าไม่ต้องเก่งเต้น
ดีแล้ว
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสามประเภทคู่มือ
ว้าวางดีมาก
พี พี บวก สนาม เก้า คุณวุฒิกรและคุณภพพรจากทีม
ไอตัวนี้ตัว
เอ็น บี เอส เอ ยู พบกับคุณรัชพลและคุณสาครจากทีมมิตรภาพลาบก้อย
เดียวนิดเดียว
กรรมการผู้ตัดสินคุณเจียรนัย
มาดิ ข้างนี้ข้างนี้ดิ
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทคู่มือ พี พี บวก สนาม เก้า คุณวุฒิกรและคุณภพพรจากทีม เอ็น บี พี เอ ยู พบกับคุณรัชพลและคุณสาครจากทีมมิตรภาพลาบก้อย กรรมการผู้ตัดสินคุณเจียรนัย ลงทำการแข่งขันในสนามที่ เก้า ครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงกติกาประเภทคู่มือ พี พี บวก กติกาการแข่งขันนะครับ ประเภทคู่มือ พี พี บวก เราจะใช้แต้มการแข่งขัน สิบห้า
โอ้
แต้ม สอง เซตไม่มีดิวนะครับ
โอ้
สิบห้า แต้มสอง
โอ้
เซตไม่มีดิว กติกาลูกเสิร์ฟสามารถเสิร์ฟยิงได้นะครับ
เปลี่ยนแล้ว
กติกาลูกเสิร์ฟสามารถใช้กติกาสากลได้นะครับ
เก่งมาก
อนุญาตให้ใช้กติกาเสิร์ฟสากลนะครับ ในประเภทคู่มือ พี พี บวก
ไม่ต้องโค้ชอะไรเลยเก่งแล้ว
เดินไปก็คือให้สอนทุกลูกเลยทำยังไง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แต้มการแข่งขันสำหรับประเภทคู่มือ พี พี บวกอีกรอบนะครับ ประเภทคู่มือ พี พี บวกนะครับ อนุญาตให้ใช้กติกาเสิร์ฟสากลได้ครับ ประเภทคู่มือ พี พี บวก อนุญาตให้ใช้กติกาเล่นเสิร์ฟสากลได้ครับ แต้มการแข่งขันเราจะใช้แต้มสิบห้าแต้มนะครับ
มันเบ้วมันเบ้ว
สองเซตไม่มีเดี่ยว สิบห้า แต้ม สองเซตไม่มีเดี่ยวครับ
โดดดิเออ
ยา พี่การสบายเลยตีกับคนเพิ่งฝึกตี
เออการเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
พี่การตีกับน้องเพิ่งฝึกตีค่ะ
อ๋อเหรอ
สบาย
เออ เอาตัดภาพไปตกติดเน็ต
อ้าวไม่สบายแล้วมั้ง
โอ้ยวาง โอ้โห สวยมาก โอ้ อืม
ช้า
เฮ้ยนิดเดียว
มือเขาตีซ้ายนี่หว่า
เออคุณหมอ
เนี่ยเราก็เป็น
แต่เขาแบ็กบอร์ด
เราเป็นโค้ชใครไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอะ เพิ่งเห็นว่าเขาตีซ้าย เออ เราเป็นโค้ชให้เธอไม่ได้หรอก
น้องผู้หญิงคนนั้นตี
เป๊ะ
โอ้ยนิดเดียว
ธันวา ลมมันหยุดลูก
แมตช์ที่ห้าร้อยหกสิบสี่
สู้เขา
ประเภทคู่มือพีพีบวก
มันต้องออกไปแล้วนะ
สนามสี่ คุณสราวุธและคุณหมีจากทีมโบบะ พบกับคุณโกและคุณทิวจากทีม เอส เอ็น แบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณที แมตช์ที่ห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทคู่มือ พี พี บวก รอบแบ่งกลุ่ม สนามสี่ คุณสราวุธและคุณหมีจากทีมโบบะ พบกับคุณโกและคุณทิวจากทีม เอส เอ็น แบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณทีมองตามการแข่งขันในสนามที่สี่ครับ
มีเสียงเลยเดี๋ยวนี้
พัก โอ้โหลูกนี้สวยจริง
อุ้ยลมมันออก
ลมมันพาออกไปเฉยๆเลย
รองรับไม่
อ่า
อ้าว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 
อ่าประมาณนี้
นี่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  อ๋อ อ๋อ
อ่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้นี่เอง ที่กรีดมาก็มีเหตุผล อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรลูก โทษลม
ไม่ต้องเกรงธันวา
ลง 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 โหยี่สิบสิบหก
ไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียว
ไม่เป็นไร มันหยุดอะไอ้ลูกตรงเนี้ย มันหยุดอะ ลูกเสมอเน็ตเนี่ย ลมหยุดดีจัง ภาวะไม่ต้องรีบลูก
นิดเดียวนิดเดียว
เก่งนิดเดียว
แต่ไม่เป็นไรลูก
อุ้ย
เป็นละธันวาหายใจลึกๆหน่อย
ธันวาแตะๆข้างหน้าเลยลูก
นิดเดียวนิดเดียว
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
นิดเดียว
อ่
ยี่สิบเก้า
นิดเดียวนิดเดียว
าขนลุกเลย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น นิดเดียวนิดเดียว มันเหนียวเฉย
เจออยู่บ้าน
เหยียบ หายใจลึกๆไว้ไม่ต้องเกร็งแล้วมันยืนอย่างเงี้ย
ดีดีค่ะคูปอง ไม่มีอยู่กับน้องวงหมดเลย นี่งานนะ กัน กันก็เล่นอยู่
ติดไว้ก่อน
ไม่ของของน้องได้ไหมเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้น้องไปก็ได้เคลียร์หน่อยดิ
ไปเอากับกันต้องไปเอากับกันแหละกันซื้อตั้งเยอะกันเพิ่ง
พ่อเอา
เท่าไหร่
ซื้ออ่ะ
ซื้อตรงไหนอ่ะ
ตรงน้องทีตรง
มีเท่าไหร่วะเนี่ย
มันเท่าไหร่ห้าร้อยมั้ง
น้องที มันต้องซื้อห้าร้อยก่อน
เรียนใครมีตังค์อะเอามาคนละร้อยเด้
เกียร์หมดแล้ว มีสองร้อยไหม
พี่น้ำยืมสองร้อย
สแกน
เฮ้ยพี่น้ำสแกนให้ก็ได้
ได้ค่ะวันนี้ฟรีเดย์ค่ะ
หายใจลึกๆไม่ต้องเก่งลูกถามว่า เราผ่านการฝึกมาเยอะแล้ว ไม่ต้องไปเกา
น้องว่าอะไรนะ
น้องว่าผม ผมเป็นตอนนี้
พี่เสื้อส้มอยาก
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่ เครื่องโอเวอร์ฮอนตัวนี้แหละครับ อืมมันเหลือแต่ เปลี่ยนเข้ามา แสนนิดๆแต่พี่ เพราะว่าข้างบนมันทำ
หนูเจอเด็ก
เออผมว่ามันต้องเดิน
แมตช์ที่ห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทคู่มือ พี พี บวก สนามสองคุณเกียงศักดิ์และคุณสุภวิทย์จากทีมโค้ชสุเมธพบกับคุณเตชินและคุณเตชิตจากทีมโค้ชสุเมธ กรรมการผู้ตัดสินคุณนพพร
เครื่องใหม่
แมตช์ที่ห้าร้อยหกสิบห้าประเภทคู่มือ พี พี บวก สนามสองคุณเกียงศักดิ์และคุณสุภวิทย์จากทีมโค้ชสุเมธพบกับคุณเตชินและคุณเตชิตจากทีมโค้ชสุเมธกรรมการผู้ตัดสินคุณนพพรลงทำการแข่งขันในสนามที่สองครับ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้สูงมาก ถ้ารวมแปลงเลยแล้วมันน่าจะสองแสนกว่า มันก็เทิร์นได้เท่าไหร่พี่ตอนนี้มันเทิร์นก็ได้หลัก ก็ก็เทิร์นก็ที่พี่ทำขายแล้วก็มันก็เอามาทำใหม่ มันไม่ได้ ไม่หลักหมื่นเลยพี่ก็เขาตีตีเอาไม่เกินแสน อ่าประมาณนั้นเพราะว่ามันมันมันพวกอ่ามันส่วนต้องมาทำใหม่ ใช่ใช่แต่ถ้าน็อกกระจกพี่ก็ถ้าพ่อไม่ด่าก็ไม่เอาเลยเพราะว่า มันงานมันหนัก ได้ได้ได้เดี๋ยวผมกลับไปดูพี่เดี๋ยวผมพาหลานไป เนี่ยปัญหาจิตใจธันวาเวลามันโดนกดดันไม่ว่าจะเล่นคู่กับพ่อหรืออะไรมันก็จะมันเอาไม่ได้ มันจะตีเสียตีเสียตีเสีย ถึงบอกต้องพาไปแข่งบ่อยถามว่าพ่อไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยนะ ถึงว่าอย่างของของโค้ชแจ็คก็พามันไปบ้าง
เก่งมากพี่ดินอย่างนั้นแหละ มันลูกหยอดยากนะ
เพราะมันต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ถ้าผ่านไม่ได้มันก็จะเป็นอย่างนี้ บอกมันไม่กดดันถ้าตกองตกลงอะไรดีมันกดดันมันเสีย
สวยพี่ดินฝั่งนี้ไหมคะ เรื่อย เบาๆเบาๆฝั่งนี้ สวย นั่นแหละอย่างนั้นแหละ มันเริ่มวิ่งช้าแล้ว เราแกเองก่อนเลย
แมตช์ที่ ห้าร้อยห้าสิบหก ประเภทคู่มือ พี พี บวก สนามเจ็ด คุณปริญญาและคุณทเชน จากทีมขาสติมีสตาร์พบกับคุณชานนท์และคุณเฉลิมชัย จากทีม อาร์ เอส เค กรรมการผู้ตัดสิน คุณลาเม แมตช์ที่ ห้าร้อยห้า แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบหก ประเภทคู่มือ พี พี บวก รอบแบ่งกลุ่ม สนามเจ็ด คุณปริญญาและคุณทเชน จากทีมขาสติมีสตาร์พบกับคุณชานนท์และคุณเฉลิมชัย จากทีม อาร์ เอส เค กรรมการผู้ตัดสินคุณลาเม ลงทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ด
ลองโยนไปโป๊ะ สวยหนูบอกแล้ว
วิ่งสู้กัน เมื่อกี้ตีเป็นแบตมินตัน ตีเป็นเดียว
ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากนักกีฬาติดการแข่งขันครับ ขออนุญาตข้ามแมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากนักกีฬาติดการแข่งขันครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาประเภทคู่มือพีลบนะครับก่อนนักกีฬาเตรียมความพร้อมอีกสักครู่เราจะเรียกนักกีฬาลงทำการแข่งขันครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาประเภทคู่มือพีลบนะครับขอนักกีฬาเตรียมความพร้อมอีกสักครู่เราจะเรียกนักกีฬาลงทำการแข่งขันครับ
ไว้ตั้งสิบเจ็ดไล่
ยอด
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกติกาการแข่งขันประเภทคู่มือพีลบนะครับ ประเภทคู่มือพีลบนะครับ เราจะใช้แต้มการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม สิบห้า แต้ม สอง เซตไม่มีดิวนะครับ สิบห้า แต้ม สอง เซตไม่มีดิว กติกาลูกเสิร์ฟนะครับ ไม่อนุญาตให้เสิร์ฟยิงครับ กติกาลูกเสิร์ฟไม่อนุญาตให้เสิร์ฟยิงนะครับสำหรับประเภทคู่มือพีลบ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับถึงนักกีฬาประเภทคู่มือพีลบนะครับ เราจะใช้แต้มการแข่งขันนะครับ สิบห้า แต้ม สอง เซตไม่มีดิวนะครับ กติกาลูกเสิร์ฟนะครับไม่อนุญาตให้เสิร์ฟยิง อีกรอบนะครับ กติกาลูกเสิร์ฟไม่อนุญาตให้เสิร์ฟยิงนะครับ ในประเภทคู่มือพีลบ แต้มการแข่งขัน สิบห้า แต้มไม่มีดิว สอง เซต ขอบคุณครับ
ออกสวย
เฮ้ยน้อง น้อง ถ้าเล่นกันน้องเหมือนเอาเปรียบคู่แข่งนะ มันออกมันเข้าน้องไม่มีสิทธิ์พูดอยู่แล้ว ไม่ให้ถ้าเราโวยวายแพ้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาโวยวายตัวเนี้ยรบกวนสมาธิ
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทคู่มือพีลบสนามหนึ่ง คุณภูวดลและคุณจิรศักดิ์จากทีมสายมูและทีมจีว่าบีซีพบกับคุณอาร์ตและคุณกีฬาจากทีมไม่ไหวขอเติมก่อน กรรมการผู้ตัดสินคุณเดล แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทคู่มือพีลบสนามหนึ่ง คุณภูวดลและคุณจิรศักดิ์จากทีมสายมูและทีมจีว่าบีซีพบกับคุณอาร์ตและคุณกีฬา
ธันวามาตามนัดให้ได้ด้วย
จากทีมไม่ไหวจะ ไม่ไหวขอเติมก่อน กรรมการผู้ตัดสินคุณเดลลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่ง
สมควรบอกได้ยังไง
สมควรเนี่ย บอกก็ว่าอยู่ทำไม
เป็นไรเป็นไรดีแล้ว
เราก็ไม่บอกเราก็ตามตามบทเลย สวย สวย สวยมาก เฮ้ยอย่าเร่งอย่าเร่ง
ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
แมตช์ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้าประเภทคู่มือพีลบรอบแบ่งกลุ่มสนามหก
นิดเดียวนิดเดียว
คุณชรันทรและคุณชนันทวัฒน์จากทีมมิวส์บายแม่ปอพบกับคุณกรแก้วและคุณโฟจากทีมโอนิ
สวย
กรรมการผู้ตัดสินคุณสาริสา
เหนือกว่าแล้ว ค่อยๆตีอย่างนี้นิ่งๆนิ่งๆไม่ต้องรีบ
แมตช์ที่ห้าร้อยหกสิบเก้าประเภทคู่มือพีลบรอบแบ่งกลุ่มสนามหกคุณชรันทรและคุณชนันทวัฒน์จากทีมมิวส์บายแม่ปอ
ระหว่างที่บอกว่าให้มันนิ่งๆมันยังเอียงสึก
พบกับคุณกรแก้วและคุณโฟ จากทีมโอนิกกรรมการผู้ตัดสินคุณสาริสาลงทำการแข่งขันในสนามที่หกครับ
นิ่งๆค่อยๆเล่น สวย เรา เราสวยมากเออ รอยอย่างนี้ของเรา ว่าเราตกปูด้วย ไม่รู้ สวย เราของเรา โอ้โหตีเข้าตัวเขาเลย เออ สิบเก้าสิบมา
ไม่เป็นไรอย่าไปหงุดหงิดตัวเองดิ
เมื่อกี้ ดูตาดูสิบเก้า แม่งขึ้นวิวกูด้วย เออ จบแล้วตีไม่ได้แล้ว สวยมาก เก่งมากมาตามนัด
แมตช์ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเภทคู่มือพีลบสนาม สิบเอ็ด คุณธนวัฒน์และคุณธนฤทธิ์จากทีมสายหมู่พบกับคุณเจษฎาและคุณดานุภพจากทีมนางฟ้าร้อยเอ็ดกรรมการผู้ตัดสินคุณสุรสวดี แมตช์ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเภทคู่มือพีลบสนาม สิบเอ็ด